เรื่องบิ๊กโจ๊กใช่ไหมครับ เรื่องบิ๊กโจ๊กนี่อย่างนี้ครับ กรณีของ พลเอกสุรเชษฐ์เนี่ย ตอนสมัยดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเขาถูกส่งตัวไปช่วยที่สำนักนายกเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า ขณะนั้นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ทางพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีพลเอกสุรเชษฐ์ว่าไปพัวพัน เกี่ยวกับเว็บพนัน BNK Master นะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยผมจะไม่พูดนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมกำลังพิจารณา ไต่สวน ทางวินัยอยู่เหมือนกันนะครับ เขาถูก สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ พลเอกสุเชษฐ์ก็ไปร้องขอความเป็นธรรมจากกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม กรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็ยกคำร้องนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็พลเอกสุรเชษฐ์ก็ไปร้องศาลปกครองสูงสุดนะครับ เมื่อวาน ศาลปกครองสูงสุดก็ อ่านคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับ ว่ายกคำร้องนะครับ โดยถือว่า คำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนนะ ถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนเหตุผลท่านก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ แต่ ถึงแม้ว่า ถ้าเมื่อวานเนี้ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย ถ้าศาล สมมุติ กลับเป็นตรงข้ามเลยศาล พิพากษามาว่าพลเอกสุรเชษฐ์ ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนนั้นน่ะ ไม่ชอบ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ยังกลับเข้ารับราชการไม่ได้ล่ะครับ เพราะว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง และกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงเนี่ย สรุปความเห็นมาแล้วนะครับว่าไล่ออกจากราชการ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ได้ มีคำสั่งไล่ออกจากราชการ ไปแล้วนะครับ ขั้นตอนของพลเอกสุรเชษฐ์เนี่ยจะอยู่ที่ เขาจะต้องต่อสู้คดีที่ปปชนะครับ ว่าถ้าปปช ต้องชนะคดีที่ปปชนะครับ ถ้าปปช ยกอันนั้นก็ ค่อย ทำเรื่อง อีกทีนะครับ ต้องเสนอเรื่องไปอีกทีนะครับ แต่กรณีที่เขาถูกไล่ออกจากราชการ จาก ความเห็นของกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงเนี่ย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ต้องไปเข้าขั้นตอนที่จะ ไปร้องขอความเป็นธรรมกับกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม แล้วก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะก็ต่อสู้กันยาวครับ ต่อสู้กันยาวเหนื่อยนะครับ เหนื่อย ผมก็บอกคร่าวๆแค่นี้นะครับ ปกติผมเองนี่จะไปก้าวล่วงไม่ได้นะครับ เราคนละองค์กรกัน ของผมเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ เพื่อจะพิจารณาลงโทษ ทางวินัยข้าราชการตำรวจนะครับ เหมือนเปรียบเทียบก็เหมือนกับกรรมการปปชของตำรวจนะฮะ เป็นกรรมการปปชของตำรวจ ที่ท่านถามมาก็ตอบคร่าวๆอย่างนี้นะครับ